สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาว100เรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย สืบเนื่องมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะที่ผมได้ทำไปนะเหรียญเล็กพุทธคุณไม่เล็กปีพ.ศ. 2553 นะที่ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงมีพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะสนใจเป็นอย่างมากนะแล้วผมก็ได้รับเหตุผลนะว่าเอ้ยทำไมพี่เขาถึงอยากได้กันนะได้เจอเหตุผลนะเป็น10 ท่านเลยนะครับนะจึงทำให้ผมมีแรงบันดาลใจอยากทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนื่องจากผมได้เหรียญเล็กรุ่นนี้มานะผมว่าน่าจะตรงกับเหตุและผลที่พี่ๆทั้ง10กว่าท่านเนี่ยได้สอบถามเข้ามานะครับนะเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าหัวแหวนหลวงพ่อกวยรุ่นแรกปลุกเสกทั้งหมด39วาระพิธีนั่นก็คือรุ่นอธิษฐานฤทธิ์ที่เราเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรูปหล่อรุ่นอธิษฐานฤทธิ์รุ่นอธิษฐานฤทธิ์เนี่ยมีวัตถุมงคลไม่กี่อย่างนะที่ได้ถูกทำขึ้นมานะครับนะรวมไปถึงหัวแหวนนี้ด้วยหัวแหวนอันนี้เป็นเนื้อชนวนทองระฆังจำนวนการสร้าง 4,989 องค์ถือว่าไม่เยอะนะถือว่าน้อยมากเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าความสวยงามเป็นยังไงนะครับแบบนี้นี่เลยเดี๋ยวเราค่อยมาขยายความกันต่อนะครับแบบนี้อันนี้เป็นหน้ากล่อง เนี่ยรุ่นอธิษฐานฤทธิ์เนี่ยเขาจะระบุรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่าปลุกเสกทั้งหมด39วาระพิธีเป็นเนื้ออะไรจำนวนการสร้างเท่าไหร่นะผมว่าดีนะระบุเอาไว้อย่างเงี้ยเนาะจะได้รู้เลยนะครับนะดูปุ๊บจะได้รู้จำนวนเลยนะครับแบบนี้แล้วก็มาดูที่ด้านหน้าเหรียญนะก็พูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญโล่ของหลวงพ่อนะครับนะย่อขนาดลงมาให้เล็กนะแล้วไม่มีหูห่วงนะครับนี่เลยนะถือว่าสวยงามนะเขาถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญเล็กลงมาอย่างเงี้ยแต่เขาก็ทำพิมพ์ได้สวยงามและสวยคมเป็นอย่างมากนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าและทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับนะด้านหลังก็สวยงามนะเป็นยันเอกยันครูนะครับแบบนี้เลยนะ มานะสวยงามนะครับแบบนี้นี่มานะด้านหน้าด้านหลังดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เหรียญรุ่นนี้นะครับนะเขาใช้คำว่าหัวแหวนหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะที่เขาใช้คำว่าหัวแหวนนะเพราะหลายๆคนนะครับนะนิยมนำเหรียญเล็กๆนะครับนะไปทำเป็นหัวแหวนแต่บางคนนะรู้สึกว่ามีความไม่กล้านำไปทำนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะผิดหรือเปล่านะรุ่นนี้เขาเลยทำขึ้นมาเลยนะเพื่อเจตนาให้ไปทำเป็นหัวแหวนได้นะไม่ใช่จะต้องไปทำเป็นหัวแหวนอย่างเดียวนะเราไปทำเป็นหัวแหวนได้เรามาเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับนะเหมาะสำหรับใครหลายๆคนนะอย่างเช่นเด็กนะครับนะห้อยได้องค์ไม่ใหญ่มากนะครับนะผู้หญิงนะไม่ชอบองค์ใหญ่ก็เอาไปเลี่ยมทองใส่ได้สวยงามมากนะผู้ชายบางท่านเขาชอบใส่องค์เล็กๆนะหรือบางทีเนี่ยเขาใครที่กำลังมองหานะอยากจะทำเป็น3ทางนะครับนะก็คือ2หูห่วงตรงนี้นะครับแล้วก็มีหูห่วงตรงนี้มาอีกอันนึงแล้วก็ห้อยพระอีกองค์นึงต่อมานะรุ่นนี้ก็เหมาะเพราะว่าตัวเอกเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นองค์เล็กนะและต่อลงมาเป็นองค์ใหญ่นะจะสวยงามเป็นอย่างมากนะครับนะรุ่นนี้เหมือนที่บอกไปว่า ถึงแม้จะเป็นองค์เล็กแต่พุทธคุณไม่เล็กเพราะอยู่ในรุ่นเดียวกันกับรุ่นอธิษฐานฤทธิ์ที่เราได้เคยทำไปนะรุ่นอธิษฐานฤทธิ์เนี่ยมีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะมากนะวันนี้ก็เพิ่งได้รับเหตุการณ์นะจากพี่เก่งมานะเกี่ยวกับประสบการณ์ที่พี่เขาได้เจอ นะมาเกี่ยวกับรุ่นอธิษฐานฤทธิ์นะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะเขาบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ได้มาปุ๊บเขาถูกหวยนะไปประมูลงานที่ไหนเขาก็ได้นะสำเร็จสมดังปรารถนานะครับนะพี่เก่งเลยบอกว่าโอ้โหชอบรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะขออนุญาตพี่เก่งนิดนึงนะนำเรื่องเล็กๆนะครับนะของพี่เก่งมาเล่าให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะแล้วก็ยังมีพี่หลายๆคนอย่างเช่นพี่วรนาถนะโหนี่พี่เขาบอกว่าอธิษฐานฤทธิ์นี่ก็สุดยอดนะครับนะสำเร็จสมดังปรารถนานะหลายๆคนพี่ดาวนะก็อธิษฐานขอรุ่นอธิษฐานฤทธิ์ก็ถูกหวยนะครับนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะที่พี่ๆนะหลายๆคนเขา inbox เข้ามาพูดคุยกับเรานะแล้วก็มาพูดกันหน้าไลฟ์นะยังมีพี่ๆหลายคนนะพี่จีอีกนะพี่จีก็บอกว่าโอ้โหรุ่นนี้สุดยอดมากนะตั้งแต่ได้ไปก็มีโชคตลอดนะอธิษฐานขอสิ่งใดก็สำเร็จสมดังปรารถนาเขาเลยตั้งชื่อว่าอธิษฐานฤทธิ์นะอธิษฐานสิ่งใดจะได้สำเร็จสมดังมาตรปรารถนานะครับนี่แหละเจตนาของชื่อรุ่นเขานะแต่ที่ผมเห็นคนนำไปบูชารุ่นนี้นะจะสำเร็จนะ1เรื่องการงานนะครับนะ2เรื่องโชคลาภนะครับนะจะเด่นมากเลยนะสำหรับรุ่นอธิษฐานฤทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะของดีนะครับนะที่ราคาไม่แพงนะแล้วก็เล็กแต่พุทธคุณไม่เล็กตามเหรียญอย่างแน่นอนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ